5 สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณเครียดเกินไปแล้วค่ะ มาเช็คพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ในโลกปัจจุบันโอ้โหความเครียดมาทุกทิศทุกทางเลยค่ะ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านการดำรงชีวิต ถ้าคนไปทำงานฝนตกรถติด หรือไม่ก็อากาศร้อนจนทนไม่ไหว เรารีบมาเช็คสัญญาณเตือนของอาการเครียดเกินไปกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. น้ำหนักขึ้นลงเร็วผิดปกติ เวลาเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลมามากขึ้นทำให้เราหิวบ่อยอยากอาหารมากกว่าปกติ หรือบางทีร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนออกมามากมาย จนเร่งกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย ผลลัพธ์เหรอคะ โอ้ยน้ำหนักขึ้นลงเร็วผิดปกติค่ะ 2. ป่วยง่ายขึ้น เครียดมากๆระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะอ่อนแอลง ภูมิต้านทานเชื้อโรคก็จะลดลง เป็นไงล่ะคะโรคก็แวะเวียนมาหาเราตลอดเวลาค่ะ 3. ท้องอืดลำไส้แปรปรวนเป็นกรดไหลย้อนน่ากลัวนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ แน่นอนค่ะ เครียดนานๆจะทำให้ร่างกายหลั่งน้ำย่อยออกมามากขึ้นผิดปกติ ซึ่งก็ส่งผลให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินอาหาร 4. ปวดหัวหรือไมเกรน ความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจจะทำให้กล้ามเนื้อรอบศีรษะตึงทำให้เรารู้สึกปวดจากหน้าผากไปถึงขมับทั้งสองข้าง รวมถึงปวดศีรษะด้านหลังและลามไปถึงคอบ่าและไหล่ได้ 5. นอนหลับไม่สนิทค่ะ โอ้ยหรือนอนไม่หลับเลย จิตใจที่ว้าวุ่นก็จะทำให้เราหลับได้ยังไงล่ะคะ ถึงหลับไม่สนิทแล้วตื่นขึ้นมาไงอ่อนเพลียหงุดหงิดง่าย วันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เราต้องกลับมาดูแลตัวเอง เพราะแค่ความเครียดที่คุณคิดว่าธรรมดาธรรมดามันส่งผลกับร่างกายมากมาย พี่ปลามีวิธีค่ะ ติดตามคลิปต่อไปของพี่ปลานะคะ แล้วเรามาดูแลสุขภาพกัน เพราะชีวิตเราสุขภาพสำคัญที่สุด เชื่อพี่ปลานะคะ